Yo what's up ดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะฮะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับ มีเล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี เลยนะฮะน้องๆนะ มาว่าวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ คนดูนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ มีให้เล่นในส่วนของเออที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เลยนะครับ มือถือนั้นเป็นเกมมือถือนะครับ แต่ว่ามีให้เล่นในส่วนของ พี ซี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คนดูมา เราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆ พี่ก็ไม่อยากจะมู่เท่าไหร่เดี๋ยวโอเคเฮ้บอยเอาว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่า คนดูขอรับของรายวันแป๊บหนึ่ง yeah very good boy มา เดี๋ยวเราจะไปไต่แรงสักหน่อยละกันนะคนดูนะไหนว่าแรงเราเอออันนี้ วันละครั้งวันละครั้งคนดูไป ลุย วู้ฮู้ เฮ้ยโห ไม่มีมันมีพวกไอ้จิ๊กอยู่ไหมนี่วันนี้ เฮ้ยได้อยู่อย่างเงี้ยเอาตัวนี้ลงเลย Come on baby อ้าว มีมีคาเวนดิสด้วยตัวหลักมันเลยนะนี่ผมว่านะคาเวนดิสเนี่ย มันโก้ เฮ้ยไม่ใช่เวอร์โก้ไม่ใช่มันโก้ แบมบูแบมบูโนตึงสวย บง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  อุ้ย สวย นี่นี่ครับ เอาดิเอาดิ สับสวยนั่นแหละ <laughs> ไล่เอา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 วู้ มาว่ามาว่า นี่เลยครับเป็นไงนะสวนกันนี่
勝負は預けよう。
นี่เลยครับสวย สวย โดนโซ่อืออุ้ย นี่เลยครับเอาไปคืน สวยครับ
マネー
อือ โดนหนักๆตาย เอ้ยเลย <laughs> Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น <laughs> Take it easy man มาเว้ย มาเว้ย สวยครับ นี่เลยครับ เรียบร้อย บอกเลยเบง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  อ่าไต่แรงเหรอไต่แรงเหรอหืมหืมฝีมือแกนี่นะ บ้ากะ สวยครับ อุ้ย นี่เลยครับ ตัวแข็งไปเหมือนกัน นี่โดน บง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 สวย <laughs> อุ้ย อุ้ย โอ้ อ้าว
虫けらの顔など
นี่ดิ
覚えちゃいない。
อุ้ยกำลังจะเฟงเลยโอ้โหโดนติดก่อนอื้อ อื้อแอะ เวลาฮิก ได้เลยครับน้อง อย่างนี้มันต้องเจอนี่แน่นี่แน่นี่แน่มันหมดแล้วแหละ passive อะคนดู เฮ้ยสามรอบเลยเหรอ passive มันอะเวอร์จัด ปั๊บนี่สวย สวยครับ นี่ ตาย แอดเลย <laughs> เป็นไงล่ะเข้า cutscene ตึงๆครับนี่มันเพิ่มมาใหม่นะคนดู cutscene เนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้โห อุ้ย อีกเช่น อืมถีบไม่ติด เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โหโอ้โห สวยครับ อืมอืมโดนได้ไงวะท่าอย่างนี้ โอ้โหโดนครับเหลา โอ้โห นี่เลยครับสวยนี่เลยครับสวย เอาเลยมาดิ สวยครับ อืม เออ สวยเอาดิ วิ เอ๊มันบิงได้มันบิงได้คนดู มาว่ะมาว่ะ สวยครับ นี่ดิโดนกูบอกเลย เอาดิ สวยครับ เฮ้ยเกือบแตกคนดูบอกเลย เอื้อ เหลาไป เรื่องมันแค่นั้นจะทำอะไรได้วะ เออเออ อย่าประมาทนะคนดูนะผมบอกเลย นี่เนี่ย สวย <laughs> เจอล็อกลบเจอล็อกลบ easy easy เป็นไงล่ะน้องพี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรหรอกนะสุดรอดสุดตรึงไม่ดึงได้ไง เฮ้บอย เอาว่าเอาว่าอย่างทรีอย่างทรี นี่พี่โคนี่โหดจัดเลยนะคนดูเฮ้ยได้มาสามโอ้โหโอ้โห แล้วเวลาเราเลื่อนขั้นเราจะได้ของพวกนี้หน่อยวะ มาว่ามาว่าลุยต่อครับ แต่แรงโคตรมันนะบอกเลย ผมพยายามจะไปให้ถึงแรงแดงนะท่านผู้ชมนะ คิดว่าน่าจะยากอยู่นะครับ <coughs> Come on baby กดมาเลยครับพี่กดมาเลยครับพี่อ้าวโดนแบนว่ะตัวนั้น เวลาเรามีอาคาอินุอยู่ ลุยฮะ โว้โห ชิบหายแล้วกูตัวนี้บอกเลยซันจิเนี่ย เอายากอยู่นะคนดู ถ้าไอ้พวกเล่นมาถึงแรงนี้แสดงว่าแสดงว่ามันเล่นเก่งอยู่นะครับ ตัวพวกนี้นะ สวย
何をしてる。
สวย
勝負は預けよう。
นี่ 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 นี่
招いていない。
นี่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับบอกเลย สวย เอาดิเอาดิ เอาดิสวย
虫けらの顔
โคโวชัยนาย
覚えちゃいない。
สวยเอาว่าเอาว่าโหดจัดโหดจัด สวยครับนี่ สวยติดตัวแดงมึงตาย <laughs> อื้ออื้อ เอาเว้ยเอาเว้ย
勝負は預けよう。
วู้ฮู้ นี่ดิเป็นไงล่ะ <laughs> อย่านะน้องอย่านะน้อง งงอะดิแต่อันนี้ผมไม่น่าจะ skill สวนกับมันได้นะคุณดูนะ อ้าวยืนนิ่งอย่างนี้ ยืนนิ่งอย่างนี้ เฮ้ย ยืนนิ่งอย่างนี้อ้าวโดนนี่ปล่อยเร็วไป ปล่อยเร็วไปครับพี่บอกเลยหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คนมีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop สวย สวย อุ้ย นี่เลยครับโดน
虫けらの顔
เอ้ย วู้ฮู้ สวย โอ้ยมันโก้อือหือเมื่อกี้นี่ดาบเหลาไม่ถึง เราถึงมีจบเกมไว เราถึงมีจบเกมไว เราถึงมีจบเกมไวเราถึงมีจบเกมไวอื้อ สับสวย skill ไว้ก่อนครับบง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 สวยอื้อ อ้า โอ้ นี่นี่อุ้ยไม่ติดเหรอวะ อ๋อ โดนผ่าวิญญาณ มาดิมาดิ สวยเรียบร้อย ไปไหนแล้ว เบิ่ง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  นี่เลยครับ อือตาย <laughs> วู้ฮู้ มาเว้ยมาเว้ย ไถไปก่อนเลยครับสวย เออ อืมติดตัวแดงก่อน เอาเว้ยเอาเว้ย อุ้ยแม่งผมรีบกดยกเลิกก่อนไงเมื่อกี้ ติดเลยเลยเลยโดนสองคอมโบเลย หืมหืมแรงจัดนะเนี่ย นี่เลยครับสวย สวยกระแทกย่ำกระหม่อม นี่ทีไปก่อนครับ สวย โดน อือ ขอย่ำกระหม่อมดิย่ำกระหม่อม
勝負はねえ。
อุ้ยกำลังจะโดดเลย โดดไม่ทันนะคนดูใจเย็นๆอืม อุ้ย เอาดิโอ้โห
哀れなり弱き者よ。
<laughs> อือหือโดนเลยครับคัสซีนตึงๆ
小距離で弾くことは万に一つもありえぬ。
ตัดภูเขาโอ้โหแอะ เรียบร้อยฮะ วัตถุเฮกเออ <coughs> ตายเลยกู สวย ย้ำหน่อย ตาย <laughs> มันลองมันมันมันรู้จะชะตากรรมตัวเองอยู่แล้วนะคนดูนะอย่างเงี้ย เว้ยสู้อะไรพี่ได้ครับน้องมีฮอกมันไม่ตึงเลยว่ะมีฮอกพี่แม่งตึงกว่า คนละเรื่องเลยนะเนี่ย เฮ้บอย โหตรึงโคตรกรอสนี่ได้มาละดาวหนึ่งนะฮะ เย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะ rematch มันจะ rematch ไม่เอาครับน้อง <laughs> ไม่รีดอกบอกเลยมันจะมาหนึ่งหนึ่งกับเราใหม่อีกรอบหนึ่งไม่มีทางครับเพราะพี่ตึงกว่า <laughs> ถ้าเราไปแก้เนี่ยรับรองแพ้ครับคนดู อยากแก้แต่แพ้ไม่เป็นเฮ้ย อ้าวชิบหายแล้วกูโดนอย่างนี้ เอาตัวนี้แล้วกันนะฮะคนดูนะ อาคาอินุละกันน้องๆเลสโกย เลสโกยเดสเน่ซะ ตึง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  มาเด้มาเด้ สวย เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดอุ้ย นี่อื้ออ้าววืดวืด วืดเฉย สวย ไม่ยอมออกอุ้ย อ้าวหลุด เอ็น เอ เอ็น เอ หลุดอ้าวจบเกมไม่ไหวได้อย่างงี้บอกเลย สับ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  มาเว้ยมาเว้ย สวยครับ นี่ สวยเออ รีบจบเกมเลยอย่างงี้ อืมหลุดอย่างนี้แล้วก็ ฉันน่ะ สบายเลยแหละ สวยเบ้ง รีบจบเลยคนดูไอ้พวกกดออกนี่ผมเนี่ยอย่างชอบเลยทำเป็นแบบพับหน้าจอหลุด พับหน้าจอหลุดเนียนเนียนไอ้จิ๊กแม่งเนียนไอ้จิ๊กเนียน เนียนนะจิ๊กอืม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  นี่นี่ เอาเว้ยเว้ย เออ สวย อืมอืมอืมโคใช่ใน แบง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 เอ๊ะเลย เอาเว้ยเว้ย สวยครับ สวยครับ โคตึง ผมบอกเลยมีฮอกนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดจัดๆเลยนะสำหรับผมเนี่ย รีบจบเลยครับอย่างงี้ สวย บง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 โคชัยในนี่แน่ สวย ถอยออกมาครับ โคโวชัยในนี่ นี่ แอสเลย บิลโซ โคตรึง มาว่ามาว่า skill ไปครับอืม อืม อืม ยืนซ้อมยืนให้ซ้อมยืนให้ซ้อมอย่างนั้นเหรอนี่แน่ มาว่ะมาว่ะ วาง ตาย <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมอ่า One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย